นี่แม่พี่น้อง นี่แม่ครับโอ้ย มาเด้อผู้ใดผู้ใดกำลังลดน้ำหนักมากินนำกันเด้อนี่ โอ้ยพี่น้องครับ
เอื้อยอ้ายยังสิขึ้นอีก
อือหือ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี อ้ายนาวินทุกคู่ทุกคนนะครับเนาะวันนี้ก็พบกับอ้ายนาวินอีกผู้เก่าเดิมเนาะครับเนาะวันนี้ผมสีไพ่พาน้อง มากินเป็นหมูสามชั้นนะผมมากับผู้ใดเอ่ย
สวัสดีครับน้องโทนี่ Channel ครับ
น้องโทนี่ Channel อีกแล้วนะผมเพิ่นบอกมาว่าอุ้ยมื้อนี้ มื้อนี้อ้ายนาวินได้อันนี้มาหมูกรอบของมักหนูมาให้น้องมาให้น้องโทนี่กินว่าซั่นของมักนี่เพิ่นว่าเพิ่นมักมันๆพี่น้องมื้อนี้มาเพิ่มน้ำหนักกันเลยนะผม หมูกรอบๆเลยพี่น้องนี่สิ้นเอฟเอฟเลยเพิ่นพี่น้องเทียบกับหน้าผมเลยครับผมนี่ นี่นะผมให้เบิ่งเด้อ
กายกับ
เบิ่งเทียบกับหน้าปลาเบิ่ง พี่น้องครับนี่ หมูกรอบนะผมเป็นหมูสามชั้นเอาเพิ่มน้ำหนักจักหน่อยก็เป็นเจ้านะผมเป็นเจ้า นี่เจ้าเฮ็ดเองเป็นสูตรข้าวคั่ว แก้วน้ำปลาข้าวคั่ว แล้วก็มีผักเฮาก็มีหมักแตงพี่น้องแก้มหมักแตงครับผมนี่ นี่นะครับหมักแตงเดี๋ยวผมฝานออกอีกก่อน นี่นะผมผักเฮาแก้มหมักแตง แก้มหมักแตงจักหน่อยนะผม แล้วก็สิมาทำการหั่นกันเลยครับผม เฮ้ยน้ำลายของแขวเลยพี่น้องมากินนำกันแรกผมก็สิมาทำการหั่นกันเลยเด้อครับผมนี่ชิ้นหนึ่งนะผมเอฟเอฟเลยเด้อครับผม
ตอนเด้อครับผม
หั่นเขาเนาะพี่น้องขอหั่นทางนี้เด้อครับ มันเศร้ากว่าประมาณนี้โอ้ยพี่น้องครับ
หมูกรอบคือเก่าอยู่ครับ
เฮ้ย สวยๆเลยพี่น้องครับ
อืม
เอาคำแรกเดี๋ยวผมจะให้ร้านหน่อยผมชิมนะครับผม นี่แนวขาดบ่ได้คือเก่าพี่น้องนี่ แนวขาดบ่ได้ข้าวเหนียวนะผมเดี๋ยวให้ร้านชิมคำแรกกันเลยนะครับคำแรกให้ร้านชิมแล้วขออนุญาตเอาข้าวเหนียวขึ้นมาเทิงได้ว่างมีเด้อคำแรกให้ร้านชิมเอา
ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณครับแสนทำการชิมเลยบักละจิ้มแจ่วน้ำจิ้มเบิ่งเป็นจังได
แห้งสุดยอดครับ
<laughs> แซ่บสุดยอดครับอะไรรสชาติเป็นแบบไหนรสชาติเป็นยังไงอร่อยไหมครับเชฟอร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยครับแต่ว่ามันกรอบแห้งครับ
<laughs> เอาครับผมชิมเลยบักหลาชิมเดี๋ยวอาจจะอันนี้เด้อเอาข้าวใส่น้ำจ้ำแจ่วพร้อม นะผมเด้อผมสิอันนี้อุ้ยพี่น้องของมักเพิ่นเนี่ยครับผมวันนี้มาเพิ่มน้ำหนักกับหลานหน่อยนะครับผม โอ้ยสีเอฟๆเลย นี่แม่พี่น้อง นี่แม่ครับโอ้ย มาเด้อผู้ใดผู้ใดกำลังลดน้ำหนักมากินนำกันเด้อนี่ โอ้ยพี่น้องครับ
เอื้อยอ้ายยังสิขึ้นอีก
อือหือ หอมจิ้ม
เอื้อยๆค่ะครับมากิน หมูกรอบกับน้องโทนี่กับไอ้นาวินนะครับ
ปลาถูกพี่น้อง อืมหมักแตง อื้อหือ แซ่บคักพี่น้อง พออยากหั่นนะพี่น้อง เอาจัดการชิ้นใหญ่ๆได้ให้ร้านนะผม ตื้อน้ำจิ้มให้พี่น้องเบิ่งเด้อ เนี่ยผมเอาเลยบักละจัดการเลย
เอ้ยคำขอลุยด้วยครับ
<coughs> ขอลุยเด้อครับเพิ่นว่า เออพี่น้องครับ เอออร่อยไหม
อ๋อครับ
<laughs> โอ้ยบักหลานเอ้ย พี่น้องเอ้ยเด้งๆเด้เอาบักหลาจัดการเด้ เนี่ยผม เรื่องผมเดี๋ยวผมสิคุยคำยังไง อืม โอ้โห อื้อหือ อืม น้ำจิ้มข้าวคั่ว หอมบักนาวนี่จักหน่อย
<coughs>
<laughs> แอมเอาน้ำพี่น้องมักแตง
เอ้ยครับมากินข้าวเที่ยงกับผมกับไอ้นาวินด้วยครับ
<laughs> เออ แซ่บไหม
ครับครับ
ให้แตงน้ำ
แซ่บที่สุดในโลกเลยครับ
เมนูของเพิ่มน้ำหนักมื้อนี้พี่น้อง มาเด้อครับผู้ใดกำลังลดน้ำหนักมากินกับน้องนาวินกับหลานเด้อครับ เมนูเมนูนี่สำหรับคนกำลังลดน้ำหนักเลยเด้อครับนี่
พอดีไอ้ไอ้ขึ้นจนเบิด
<laughs> พอดีเอื้อยอ้ายขึ้นจนเบิดว่าซั่นน้ำหนักเพิ่นว่า จนเซากรอบแล้วผมเอามาทอดเองนะผมนี่ ผมสิคุยให้เบิ่ง พี่น้องครับ เออ
อืม
อื้อหื อ มันสุดยอดจริงๆ เนาะ
อืม
อื้อหือ แจ่วข้าวหอมพี่น้อง อืม
เอ้ยครับสสสมัย
ตับ
สมัยนะวินมานั่งเฝ้าเลยครับ
<laughs> มาหน่อยเพิ่นมาวนหลานผมครับผม หลานอย่าวนเดี๋ยวให้กิน นะพี่น้อง
อืมตอนใหญ่ๆ
สิ้นบักเอฟเลย เออของมักคุณพี่น้องเอ้ยอู้ยแต่อ่อนสอน เฮ้ยสวยให้หลานโดน เอ้ยเอ้ยกรอบๆเลยพี่น้อง หักปอๆเลยละชิมเลยคนน้ำจิ้มแล้วเอาโซ่หน้ากล้องให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งซะก่อน โซ่หน้ากล้องซะก่อน
นี่ครับ
<laughs> เออพี่น้อง อืม มองผมเด้อบัดนี้ใหญ่เด้อนี่ โอ้โห กุ้มจิ้ม อื้อหือ
แซ่บกว่ามื้อวานอีกครับ
อืม
เมื่อยังเผ็ดเผ็ด
เพิ่นว่าเพิ่นว่าแซ่บกว่าเมื่อวานอีกหลานน้อย เมื่อวานผมพาเพิ่นกินอันนั้นนะกินก้อยมะม่วงพี่น้องเผ็ดเผ็ดยามมื้อเช้ามาเพิ่นเจ็บท้องเลย
มา
จังว่าโอ้ยเฮ็ดบาปหลานน่ะเนาะผมผมคิดว่า
ของเขาน้ำได้ตีสี่ครับ
<laughs> เอาบักหลาคำใหญ่ๆเด้อเด้อ อือคุยแจ่วเลย
อื ม นุ่มๆกรอบๆ
นี่น้องหนัง เอ้ยเอาไปผัดคะน้าหมูกรอบนี่คักเลย ถ้าผมตากแห้งนี่แห้งสิอันนี้คัก แห้งสิกรอบคักนี่ผมบ่ได้ตากแห้งเด้อครับ เอ้ย
อืมเขาใช้กันยังนะครับ
<laughs> เพิ่นได้เนื้อย่างบ่จัก อืม อื้อหือ แซ่บ
ครับครับ
บรรยากาศก็ดีเนาะบักหลานเนาะ
ครับ มาลงอ่ะ
แม่นครับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนามื้อนี้บรรยากาศบ่ร้อนแรงมันร่มเย็นครับผมเย็นเข้ามา เนี่ยเป็นคอกเฟืองไว้ให้งัวน้องนาวินเด้อครับผมเอาเลยบักหลาคำใหญ่ๆใส่ให้เพิ่นพี่นะ
ขึ้นฮ้อนหอดครับ
แม่นครับแต่ว่ามื้อนี้แปลกมื้อนี้ลมครับเย็นอากาศเย็นดีนะครับ เอาเลยคำใหญ่ๆเด้อ กัดเลย
ขอบคุณครับ
<laughs> โอ้ยเนาะหลานน้อยก็ได้ อื้อหือ อย่าฟ้าววนเนาะบอกเพิ่น
ครับ
อย่าฟ้าววนอย่าฟ้าววนบอกหมาน้อยพี่น้อง มาวนนี่โอ้ย เจ้าเนี่ยคักหลายพี่น้อง อืม กรอบ อืม กินบักใหญ่ เบิ่ง ให้หลานหน่อยเบิ่ง อึบ อึบเอาเอาเบิ่งบักหล่า เอาคือหนังกรอบๆ อืม ข้าวยังหลายพี่น้อง อืม ไปเบิดนี้เบิดนี้ไปเล่นไปเล่นทุ่ง
เรื่องน้องก็บ่นะครับ
อืม อืม เอาทำยังไง ไม่หลายหลายพี่น้อง
ชอบพี่ฝีมือยายจ๋ากะแซ่บแซ่บกว่าไข่
ข้าวเมนูขัวไข่ครับผมแม่จ๋าเฮ็ดสู่กิน ให้คำยังไงบักล่ะ
หมูกรอบอุบลอุหมูกรอบอุบล อุบลวังสาหารอร่อยอร่อย
<laughs> หมูกรอบบ่แม่นหมูกรอบพิบูลมังสาหาร อ้ายซื้อหมูมาแล้วเอามาทอดเอาเอง บ่แม่นอันนี้ <laughs> แต่ว่าหมูมันซื้อมาแต่พิบูลมังสาหารอยู่ครับ
ร่วมกันเด้ครับ
อืมแม่น อืม อืม อืมแจ่วจนเบิดพี่น้อง
กรอบกรอบครับกรอบจนเจ็บแข้ว
<laughs> เอาบักล่ะ อืมเนาะ
กรอบนอกนุ่มใน
อืม กรอบนอกนุ่มในว่าซั่น อืมเนาะ โอ้ย อื้อฮือ มันเข้าถึงเนื้อหัวหอมจริงๆ
เขาไขมันขึ้นอีกแน่แม่
อืม
เว้น มัน
บักหล่าอืม เพิ่นบ่กินเด้เพิ่นกัดกินแต่ในมันบักแตง อืมอืมข้อยเอา นี่พี่น้องเออ ของสาวเว้ยเดี๋ยว อือหือ
อ่าเออเออครับแจ้กระเบื้องแล้วครับ
ครับผมพี่น้องคำสุดท้ายครับหลานนะผมให้หลานเอา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณข้าวสั่นคำยังไงพี่น้องคุยเจ้าคำยังไงเดี๋ยวใส่เขาคำยังไงเด้อบักหลาน หมูกินคำกินหมูสองตอนบักไงกินกับหลานจนเบิดพี่น้องน้ำหนักบ่อยู่หรอกผมสำหรับเมนูสำหรับผู้ที่กำลังลดน้ำหนักครับผมนี่ อือหือ เอาเข้าแม่
น้องครับหากินพร้อมได้จ้ามือแรง
อืม แซ่บขอบคุณครับบักหลานแซ่บบ่
แซ่บครับ
ขอบคุณครับผม สุดท้ายนี้นาวินก็จะขอลาพี่และน้อง ไปเพียงเท่านี้นะครับผมเมนูหมูกรอบน้ำจิ้มง่ายๆพี่น้องเมนูบ้านๆเฮา มันๆครับผม
เมนูอีสานบ้านนา
ครับผมก็ฝากเพจ เฟสบุ๊ค ให้นาวินนำในเด้อเพจ เฟสบุ๊ค อ้ายนาวินพาชิมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งทั้งช่อง YouTube ให้นาวินนำแน่เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจฝากมาในอ้อมอกอ้อมกอดนำในเด้อฝากร้านหน่อยครับนาวินนำในเด้อนะครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมบ๊ายบาย
บาย